สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเก็บผักครับพี่น้อง มาเบิ่งเอาผักบุ้งครับ บักแตงหน่วยใหญ่ไปเพิ่นใหญ่ แตงท่านใหญ่ครับ แล้วมาเก็บผักบุ้งครับ ก็จะเก็บเอา เริ่มแก่แหน่จักหน่อยแล้วครับพี่น้อง เด็ดเอานะครับ หมู่หมู่ที่เด็ดก่อนนี่เพิ่นแตกยอดแล้วครับพี่น้อง เราปลูกกินเองเราก็เด็ดเอาครับ มันจั่งบ่ต้องไปปลูกหลายรอบ แต่เพิ่นจะเริ่มแก่แล้วนี่ เริ่มแก่ไปนิดนึงนะครับ นี่ต้นอ่อนๆเพิ่น นี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเก็บผักบุ้งกับผักกวางตุ้งครับพี่น้อง เอาสักสองแถวพอ เอาไปไว้ถ้าผัด บ่ได้เอามีดมานะครับ ถ้าเอามีดมาก็ตัดออกง่ายเลยเดี๋ยวเลย แถวนี้ก็เป็นอ่อนๆ โอ้ย แข็งอยู่ครับ แก่เบิดเหรอ กินบ่ทันครับ อันนั้นเรา เรามาเก็บไปมื้อนั้นครับพี่น้อง นี่ก็เอาไว้ไปผัดนะครับ ผัดแล้วก็ กินกับหมูกระทะ ครับ แต่ผักงามๆกินอยากกินยามใดก็ได้ครับ อยากกินมื้อใดก็ได้ยามเราปลูก ถ้ากินบ่ทันก็มาตัดไปให้เป็ดครับ มีเป็ดอยู่ ตัวน้อยๆนี่ครับ มื้อนั้นเรามาเก็บ เก็บฝั่งนี้มันก็เริ่มแตกยอดแล้ว มาเก็บมื้อนี้ก็สิสิออกแก่แหน่จักหน่อย ครับ ผักบุ้งเราก็เอาประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักกวางตุ้งดอก อืม มันก็จะออกดอกแล้วครับ เขาก็กินดอกมันนะครับ เอาไปไว้ลวกกินกับป่นหรือว่าเอาไปไว้ อุ้ยขาด มันบ่ค่อยงามครับ แต่ว่าได้กินอยู่ พอได้กินอยู่ จริงๆถ้าปลูกดีๆมันยอดงามงามเลยครับ นี่เพิ่นยอดบ่งาม อันนี้เป็นพันธุ์กินดอกนะครับ ผักบุ้งดอก ที่เราพาพี่น้องมาปลูกตั้งแต่คลิปแรกๆครับ มันบ่ค่อยได้ใส่ฝุ่นครับ มันก็เลยบ่ค่อยงาม แต่ว่าก็แซ่บครับ อวบๆครับ เอาใส่ไปกับผักบุ้งเลย ใส่ข้างเทิงครับ กะว่าสิเอาทั้งเต็มคุก็พอครับ เอาไปไปฝั่งพู้น เราเก็บผักนี่ออกแล้วปุ๊บมันก็จะมีนี่ครับ แตงไทยครับพี่น้องงามงาม แตงไทยครับไอ้ฟักทองครับ ฟักทองก็สิได้กินยอดแล้วยอดงามครับ นี่เป็นหญ้าเราต้องดึงออก นี่ครับ นี่เป็นต้นหญ้า นี่ก็จะมาเก็บเอาเฉพาะไอ้ที่มันเป็นดอกครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นพันธุ์กินดอกเนาะ ไปผัดน้ำมันหอยผัดใส่ไข่อร่อยครับ ลวกกินกับน้ำพริกกะปิ กับน้ำน้ำพริกปลานี่สุดยอดครับ ป่นกินกับป่น นี่จะมีแตงไทยประปรายนะครับ จักสิได้กินบ่ล่ะครับ เดี๋ยวสิสูบน้ำแล้ว แล้วได้กินผักแน่นอนครับ ไป แล้วหาเบิ่ง หาเบิ่งไอ้ที่มันงามๆ เลือกเอาแต่อันที่งามๆ ไปกินครับ เบิ่งก็สิแตกใหม่ครับ บ่ได้เอาฝุ่นมาใส่ อืม ผักปังเราก็ใกล้ได้กินแล้วครับ อีกสักพักหนึ่งก็มาตัดไปลวกได้เลยครับ เดี๋ยวไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยครับ ผักปัง นี่ ผักปัง ผักปัง โซนนี้จะบ่ค่อยงามปานใด แตงโมเรานี่เสียดายเดะนี่ เดี๋ยวสิได้ย้ายขึ้นไปข้างบนคือกันครับ เพราะว่าแตงโมนี่เพิ่นเก้าสิบมื้อถึงร้อยยี่สิบมื้อนะครับ ถึงจะได้กินหน่วย แต่เรามีเวลาอีกสามสิบวันนะครับ เราสิพัฒนาหม้องนี้สิไถนาล่ะครับ ก็เลยต้องทยอยเก็บทยอยย้าย จั่งคลิปที่แล้วเราก็พาพี่น้องไปย้ายไอ้ ย้ายไอ้ต้นผักครับ ย้ายบักเขือ ย้ายฟักทองแตงไทยเนาะ ไปไว้ข้างบนครับ อันนี้ก็สิดอกมันก็อ่อนๆนะครับ ยอดบักถั่ว ที่จริงยอดบักถั่วก็กินได้นะครับพี่น้อง กินกับป่นแซ่บๆครับ นี่ผักเรา นี่ยอดหนึ่ง เก็บกวางตุ้ง โอ้ อ่อนดีครับยอดนี้ กำลังอ่อนๆ อืม ตอนไปทำงานกรุงเทพนี่รู้สึกว่า มื้อใดได้กินผักคือเป็น มื้อที่สุดยอดเลยครับ เพราะว่าผักหากินยากนะครับ มาบ้านก็ กินทุกมื้อก็เฉยเฉยครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่า เราสุดยอดนะครับ มาปลูกผักไว้กินเอง เป็นมื้ออาหารที่แซ่บครับสำหรับผมนะ การได้กินผัก ตอนน้อยน้อยก็บ่กินครับ เขี่ยถิ้มเขี่ยถิ้มใหญ่ขึ้นมาแล้วอยากกิน นี่ครับผัก การได้กินผักคืออาหารสุดยอดครับ ผักกับน้ำพริก ผักกับแกง อืม โซนนี้เพิ่นอ่อนดี เราต้องกินช่วงที่มันอ่อนอ่อนนี่แหละครับ ถ้ามันแข็งแล้วมันกินบ่ได้ มันบ่อร่อยนะครับ ดังกรึบกรึบกรึบเลยครับ ผัก กำลังพอกินดีดีนี่ อึ๊บ นี่ครับ ต้นจะบ่ใหญ่แต่ว่ากรอบครับ กรอบแน่นอน เพราะว่ายามหักนี่ดังกรึบกรึบเลย อืม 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 ดอกน้อยๆเอาไปกินกับส้มตำครับพี่น้องตำส้มแซ่บแซ่บ นี่ดอกดอกแบบเนี้ยครับ มันจะบ่ค่อยหืนเนาะมันจะออกหวานๆนิดนิดนึง กินกับตำส้มครับเอาดอกน้อยๆจั่งซี้ ดอกเพิ่น นะครับ เดี๋ยวหาเอาอีกจักหน่อยหนึ่งครับมาเบิ่งทางพี่ นี่ดีครับยอเพิ่นหลบอยู่ สุดยอดผัก สุดยอดจริงๆครับยอดปลายมันเลยเนี่ย นะครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมา บรรยากาศเก็บผักครับ เอาไปไว้กินนะครับพี่น้อง อยากกินยามใดก็มาเก็บครับ ใช้เวลาออกกำลังกายวันละชั่วโมงปลูกผักนะครับพี่น้อง ก็มีขายตามร้านขายผักทั่วไปนะครับซองละสามสิบบาทได้หลายมากเลยครับ เมล็ดผัก แค่หว่าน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 แล้วก็รดน้ำครับ หว่าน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 แล้วก็รดน้ำได้กินแน่นอนครับผัก ฤดูแล้งฤดูหนาวครับ ส่วนฤดูฝนจะปลูกยากแหน่จักหน่อยเพราะว่าฝนมันตกใส่นะครับ มันจะล้ม ครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บผักนะครับพี่น้อง ฝากไว้เป็นกำลังใจนะครับ ช่วงอยู่บ้านนะครับพี่น้องปลูกผักไว้กินเองครับ